ครับตอนนี้ก็นะเอา กระเทียมกับรากผักชีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พริกไทยเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวตำตรงนี้ให้ละเอียดก่อน ครับหลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยเข้าไปนะครับพริกไทยคั่วแล้วแล้วก็ ป่น มาละเอียดนิดนึงแล้วนะครับ แล้วเราก็ จะผสมให้เข้ากันนะฮะ ครับนี่ก็เป็นน้ำตาลกรวดนะครับแล้วก็ กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะครับ เพื่อจะนำมาทำเป็น น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นกระดูกขาตั้งนะครับที่ ใช้สำหรับต้มน้ำซุปนะครับ เคยใช้กระดูกสันหลังมาต้มแล้วน้ำมันจะขุ่นนะครับ ก็เลยงวดนี้ไปหากระดูกขาตั้งได้ก็นะฮะใช้เป็นกระดูกขาตั้งน้ำซุปจะหวานนะครับ นี่ทางเขียงเขาก็ เคาะมาให้แล้วนะครับ ครับแล้วในน้ำซุปก็จะใส่นี่นะฮะ หัวไชเท้าเพิ่มลงไปด้วยนะครับเพิ่มความหวานกลมกล่อมให้กับน้ำซุปเรานะครับ โอเคครับ ครับสำหรับวิธีการทำน้ำซุปนะครับเราก็จะนำหม้อมาตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนำเครื่องปรุงต่างๆใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับเราจะเอา กระดูกคาตั้งใส่ลงไปแล้วก็ เคี่ยวก่อนนะครับแล้วก็จะ ค่อยๆตักฟอง อ่า ที่มันลอยขึ้นมาออกก่อนนะครับน้ำซุปเราจะได้ใส นะฮะแล้วก็ การเคี่ยวกระดูกคาตังนี่จะทำให้น้ำซุปเราหวานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้มีฟองก่อนแล้วมาชมกันอีกทีนะครับ ครับหลังจากต้มไปสักพักหนึ่งนะฮะ เจ้าน้ำซุปเราก็จะมี ฟองออกมานะครับเราก็ทำการช้อนออกนะครับ เป็นเป็นฟอง เลือดนะฮะ แล้วก็ พวกไข่ต่างๆอะไรพวกนี้เราก็ช้อนออกนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำชุบน้ำซุปเราจะไม่ใสนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ต้มไปอีกสักระยะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ รากผักชี กระเทียม พริกไทยที่เราตำไว้นะครับเราก็จะมาปรุงรสนะครับโอเค ครับหลังจากเราเคี่ยวคาตังสักระยะหนึ่งเราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปนะครับ ครับใส่นะฮะ น้ำตาลกรวดลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เราตำไว้ลงไปนะครับ ใส่รสดีลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับเพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปหน่อยนะครับ ครับตอนนี้น้ำซุปเราก็ส่งกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ จะจะลองชิมรสชาติดูนะครับว่าโอเคไหมก็เอาปลาเส้นมาลวกไว้ให้สุกนะครับ แล้วก็เตรียมไว้ใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะครับ ครับเอาลูกชิ้นลงไปลวกด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาหมูมาต้มนะฮะ เราไม่ต้องต้มจนสุกมากนะครับให้สุกกำลังดีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหมูมันจะเหนียวนะ ตอนนี้ก็ เอาหมูบด มาทำเป็นหมูแผ่นนะจริงๆแล้ว ต้องการใช้เป็น เขาเรียกหมูเด้งนะครับแต่คุณแม่บ้านขี้เหนียวนะ <laughs> ก็เลยต้องเอาหมูบด มาทำนะครับเป็นหมู เป็นหมูแผ่นนะฮะ เหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงจะได้หน้าตาสวยงามนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็หั่นพริกนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงเดี๋ยวจะเอามาทำเป็น พริกน้ำส้มสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ คุณแม่บ้านเคยเอามาปั่นแล้วผมบอกไม่ work นะครับมันเหม็นเขียวก็เลยเอามาหั่นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะเราใช้น้ำส้มสายชูอสลแท้นะครับ นี่นะเราก็ได้พริกน้ำส้มไว้สำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนนะครับ การทำก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะฮะ ก็ให้เราต้มน้ำให้เดือดนะครับหลังจากนั้น เราก็จะนำ หมี่เหลืองไปแช่น้ำ ธรรมดาหนึ่งรอบก่อนนะครับ นี่ครับเรามาล้างน้ำหนึ่งรอบก่อนนะฮะก็มานำมาลวกใน น้ำร้อนนะฮะ ลวกพอประมาณนะฮะให้เส้นออกใสๆนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับอย่าเละมาก เส้นหมี่เหลืองแนะนำให้ใช้อย่างดีนะฮะเป็นเส้นบะหมี่ไข่นะฮะมันจะเหนียวนุ่มนะครับ เอากระเทียมเจียวคลุกเข้าไปนะครับ ใส่ปลาเส้นนะฮะลูกชิ้น แล้วก็หมูชิ้นลงไปนะครับ หลังจากนั้น ก็ใส่ นะหมูปัดช่อลงไป ครับหนึ่งแผ่น ครับ ครับลืมผักไปนะครับลวกผักใส่ก่อนลืมไปขั้นตอนหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ฮะ ตักน้ำซุปใส่นะครับ นี่มันจะร้อนไหม ขอน้ำอีกนิดนึงอ่าได้ละโอเค นะครับ สีสันของน้ำซุปนะฮะรสชาติโอเคเลยนะ ครับแล้วก็โรยต้นหอมผักชีลงไปนะครับ นะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสครับแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าต้อง ใส่อะไรปรุงเพิ่มนะครับ โอ้โห น้ำซุป กลมกล่อมมากครับ โอ้โหอร่อยกว่าบางร้านเลยนะฮะ อ่าผมจะปรุงอย่างนี้นะฮะ ใส่น้ำส้มลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ลงพริกผงลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่ เอ่อ น้ำปลานิดนึง เนื่องจากน้ำซุปมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะครับผมจะ ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะน้ำซุปหวานอร่อยมากเลยครับ หวานกลมกล่อมครับ สูตรนี้อร่อยเลยนะฮะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ อืม อืม โอเคครับเดี๋ยว คลิปชิมค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับ